สวัสดีครับ พี่ๆอาจารย์ทุกท่าน ผม KC บารมีพุทธสโร วันนี้ผมพามา รับชม มีดหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน มีดหมออายุวัฒนมงคล เก้าสิบเก้า ปี หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน ออกวันเกิดปีที่แล้วนะครับ ผมขออนุญาตฝาก Facebook ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอฝากเพจก่อน เพจบารมีพุทธสโรบารมีปุญญากาโม ท่านใดมองหาวัตถุมงคล หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อพัด หลวงพ่อกวย ทันตัวไม่ทันตัว ทักแชทนะครับ รับประกันแท้เก๊คืนเต็มไม่หักเปอร์เซ็นต์แม้แต่บาทเดียว โอเคนะครับ พอดีช่วงนี้ เดินสายตัดสินงานประกวดหลายที่เลยไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปสักเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้ผม ให้ชมอันนี้ละกัน อันนี้เป็น มีดอายุวัฒนมงคลอ่า มีดหมอ ใบมีด สองจุดห้า นิ้ว แกะ ลาย เสือ เสือจริงๆ สวยด้วย หายากนะครับ จำนวนการสร้างกี่เล่มผมไม่แน่ใจ แต่หายากจริง เพิ่งจะพบเจอ พอดีไปเจอคนเก็บก็เลยได้ได้ได้มานะครับ สวยนะครับ อืม ใบมีด ตอกลายเสมาเต็มใบ ลายช่างจะไม่แตกต่างนะครับ ลองดูได้เลย ลายมือช่าง นะครับ ไม่แตกต่าง ตอกเลขหนึ่ง สาม หก นะครับ ตอกโค้ดวัด พัดเก้าเก้าโค้ดบี้นะครับ อันนี้เป็นกลางปีเป็นโค้ดบี้นะครับ กลางปีเป็นโค้ดบี้ นะครับ ชัดเจนนะครับ ใบมีดแท้ดูง่าย นะครับ การอุดมวลสารนะ แน่นปัก ผมว่าสวยนะ ผมชอบดี ลายแหมก็แตกต่าง ลายแหมเป็นแหมยกคิ้ว สวยเลยนะครับ ท่านใดมองหาไว้ใช้งาน ทักแชทได้นะครับ ผมเปิดคู่ให้ มีอย่างนี้หนึ่งเล่ม แล้วก็มีเดี๋ยวเป็นพญานาคหนึ่งเล่ม เดี๋ยวผม ลงให้อีกคลิปหนึ่ง ยังไงฝากพี่ๆอาจารย์ทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ จะได้ทำคลิป จะได้หามีดใหม่ๆ มีดหลายๆหลวงพ่อที่ว่าโด่งดัง หรือว่ามีพุทธคุณดี มวลสารดี ยังไงเดี๋ยวผมหามา ลงเรื่อยๆ วันคลิปนี้ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ